สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ ฝนตกทั้งคืน แม่แม่จ๋า ดูท้องฟ้าวันนี้ ท้องฟ้าวันนี้นะคะ เป็นครึ้มๆ ฝนตกทั้งคืนลุ้นๆว่าจะลมแรงไหม ก็มีลมนะคะ มีลม ลม แต่ลมไม่แรงเท่าไหร่ ตัดภาพมานะคะ เบิ่ง ตัดภาพมานะคะ ตัดมาเจ๊กำลังตื่นเด้อพี่น้องกำลังตื่น โอ้ลวดลายนะคะ ดูการนอน นอน <laughs> นอนจังไดให้โลกจำ <laughs> ช้างหุ่น แม่แม่จ๋าช้างหุ่น อันนี้คือสลึมสลือในการนอนอยู่นอนยังบ่ทันได้ตื่น <laughs> ขนาดลุกขึ้นยังไม่ตื่นเลย ลมเย็น ลมเย็นมากค่ะวันนี้ เอ้ย แก้มแก้ม สังเกตแก้ม บ่ได้หลับได้นอน <laughs> ไม่ได้หลับได้นอน เอ้ย เอ้ย เป็นจังได เป็นจังได นอนหลับดีบ่ อากาศดีนะคะ อากาศดีคงจะนอนหลับสบายเนาะค่ะ กลัวหน่อยก็ลม พูน ดาวสวัสดีสวยหรือยัง ดาวสวัสดีสวย สวยสวยเอา
สวัสดีสวยบ้างลูก
สวัสดีตอนเช้านะคะ ทุกท่านจ้า กับบรรยากาศเหมือนหน้าหนาวเลยนะคะ เหมือนหน้าหนาวเลย นู่น เบิ่งก่อนเมฆ วันนี้คงจะไม่มีแดดนะคะ ดูดูดูท่าทางแล้วดูอาการแล้วคงจะไม่มีแดด ครึ้มทั้งวันนะคะ เมื่อคืนฝนก็ตก ฝนตกปล่อยๆ แล้วก็มีลม ลมก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ เหมือนหน้าหนาวเลย บรรยากาศเหมือนหน้าหนาวเลยพี่น้อง สองสาวก็นอนได้เต็มอิ่ม บรรยากาศดีๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ฝั่งนี้นอนบ่ทันได้ตื่น หน้าก็งอคอก็หัก ยังบ่ทันตื่นค่ะ ลุกแต่ยังไม่ตื่น ยังซึมๆและแอบหลับในเพิ่นว่า ป๊าดลายเพิ่นงามคักปานเล่นสงกรานต์ ลายปานเล่นสงกรานต์เด้พี่น้องเนาะ น้องละอองดาวเขาบ่มีลายเด้พุ่น เจ้าคือลายงามแท้เจ้ เจ้าคือเฮ็ดลายได้งามแท้ ละอองดาวมีแต่ห้อยนอนซื่อๆ <laughs> ฝั่งละอองดาว ลวดลายหน่อยเดียว ตัดมาภาพมาที่สาวสวยสิ ละอองดาวก็จะเดินประมาณนี้ทั้งวัน ตัดภาพมาที่เจ๊ก็จะยืนอยู่แบบนี้นะคะ ยืนอยู่แบบนี้บ่มีออกกำลังกายนำเขาเด้มันอยู่น้ำเกยก็ได้เนาะค่ะ ไม่มีออกกำลังกายเลย ยืนเป็นช้างหุ่น หน้างอคอหักเลย อ่ะอ่ะยู่รถยู่รถ เออนะเข็นรถไปซอยพ่อไป เข็นรถไปซอยพ่อไป นี่ก็จะได้ไปไปไปร่วมแห่บุญนะคะ แห่บุญบวชน้ำเพิ่นนะคะ แม่แม่จ๋าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดพฤษภา หกห้านะคะ จะจะได้ไปร่วมนะคะเพิ่งจะได้รับงานนะคะ รับงานที่สองนะคะ ของการกลับมาอยู่บ้านนะคะ คุณแม่จ๋า ก็บ่อยู่อยู่บ่ไกลนะคะ อีก เอ่ออีกฝั่งของหมู่บ้านนะคะ ก็อยู่ประมาณจาก ยี่สิบกว่าโลนะคะ จากนี้ไปยี่สิบกว่ากิโล เพิ่นก็ได้มาเบิ่งสองสาวนะคะ มาเบิ่งสองสาว ก็เลยตัดสินใจนะคะ มาให้ไป ร่วมงานแห่นะคะ แห่นาคเนาะค่ะเนาะ แห่บุญบวชน้ำเพิ่น สองสาวตุมุติมีนะคะ แต่ติดอยู่ที่ว่าสองสาวไม่มีจุดช่วยๆใช่เลย แม่แม่จ๋า ฝากแม่แม่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชุดช่วยๆบ่มีใช้ นะคะ สองสาวแอบฝันนิดๆว่าจะมีชุดช่วยๆใส่นะคะ เพื่อจะได้มีงาน เพื่อจะได้มีงานเข้ามา เอาเฮ็ดหยังอ่ะอุ้ยหาว อุ้ยนี่คือคำแพงหาว อุ้ยยังง่วงนอนอยู่พ่อ หนูนั่งห่วงนอนอยู่ เหมือนนอน เหมือนอากาศดี ช่วงนั้นร้อนนะคะ มีช่วงหนึ่งที่ร้อน นอนไม่เต็มอิ่ม แต่ช่วงนี้เหมือนอากาศดีค่ะ ได้นอนเต็มอิ่มเลย หนูได้นอนเต็มอิ่มเลยค่ะ ฝนตกหนูก็บ่ได้ยืน ลมมาหนูก็ได้นอนอยู่ หนูขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เมตตาหนูนะคะ หนูตัวเล็กๆเบิ่งตาเพิ่น ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ถ้าไม่มีแม่ๆนะคะ ผมมี ทุกๆท่านนะคะ ให้ความเมตตานะคะ สองสาวกสิบ่ได้อยู่ห่มอยู่เงาจังสี่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้า ฝนตกจังสี่กสิยืนนะคะ ถ้าอากาศแบบนี้เขาก็ไม่กล้านอนนะคะ ถ้าไม่มีบ้านนะคะ ถ้าบ่มีบ้านให้เขาอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ของคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่ ให้ความเมตตานะคะ สองสาว ให้ได้มีมื้อนี้นะคะ ให้ได้มีหม่องอยู่นะคะ ให้ได้มีที่หลบแดด หลบฝน หลบลมนะคะ แม่ๆจ๋า ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนช้างทุกท่านด้วยนะคะ ที่ยังไม่มีบ้านนะคะ ขอให้ได้บ้านเร็วๆเนาะค่ะ เพื่อนช้างทุกๆท่านจ๋า นะคะ นี่ก็ ช่วงยามฝนจังสี่ ถ้าถ้ามีฝนมานิดหน่อยเขาก็จะไม่ล้มตัวลงนอนนะคะ เขาก็กลัวอย่างละอองดาวนี่เขาก็ตัวใหญ่เนาะค่ะก็สิบ่กล้าล้มตัวลงนอนยันยันดินมื่นแน่จังสี่เนาะค่ะยันติดแน่นะคะ ช่วงหน้าลมหน้าฝนแบบนี้นะคะ ก็จะสงสารสงสารช้างหน่อยนะคะคุณแม่จ๋าสองสาวก็ได้บ้านอยู่จังสี่เพิ่นก็นอนโดยปกติอากาศแบบนี้เขาก็จะไม่นอนนะคะ อันนี้เพิ่นก็ได้นอนเต็มอิ่มนะคะ สาวอึ่ง อันเนี้ยอึ่งเผาได้นอนเต็มอิ่มค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านเลยที่ให้ความเมตตานะคะ ที่ให้ความเอ็นดูครอบครัวนะคะ พังคำแพงชาแนลนะคะแม่แม่จ๋า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะคะแม่แม่จ๋า ที่ มีความรักความเมตตานะคะ ให้ครอบครัวพังคำแพงนะคะ ถ้าไม่มีแม่แม่นะคะสองสาวก็คงจะไม่มีร่มเงาอยู่แบบนี้นะคะ เอา เจ้าเฮ็ดเชื่อยๆลงเฮ็ดหยังออกพูน เหี่ยวนี่บ่มีทางขาออกเลย ดาวขอบคุณแม่ๆทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะแม่แม่จ๋าที่เมตตาหนูดาวนะคะ ที่เมตตา เจ๊คำแพงนะคะ ให้มีวันนี้นะคะ คุณแม่จ๋า ถ้าไม่มีแม่แม่นะคะ ก็ไม่มีวันนี้ไม่ได้อยู่ร่มเงาแบบนี้นะคะ ขอฝากคุณแม่นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสองสาวของเรานะคะละอองดาวนะคะ สาวละอองดาว สาวอึ่งเผานะคะ อันนี้สาวคำแพงนะคะ เจคำแพงจ้าแม่แม่จ้าสร้างหุ่นกับมิยอมเพื่อสตึกนี่ละเด้อค่ะ ช้างหุ่นที่เดินได้นะ <laughs> โอ้ย ตี ขำเขานำละอองดาวขำเลยนะคะละอองดาวขำเลย นี่ช้างหุ่นก็มีอยู่ที่อำเภอสตึกนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อยู่บ้านหนองบัวเงิน ใกล้ๆกับอำเภอสตึกนะคะ ห่างจากอำเภอสตึกนะคะ ประมาณเกือบสองกิโลนะคะ ห่างจากสนามบินบุรีรัมย์นะคะเก้ากิโลนะคะเก้าถึงสิบกิโลค่ะแม่แม่จ๋าแม่แม่ท่านไหนนะคะ อยากมาเยี่ยมชมนะคะ ช้างหุ่นนะคะ ก็มาได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสองสาวผู้ห่างไกลเพื่อนฝูงนะคะยังรอต้อนรับแม่แม่ทุกท่านนะคะ แม่แม่จ๋า สองสาวยังรออยู่เด้อนะคะแม่แม่ท่านไหนผ่านไปผ่านมานะคะแวะหาสองสาวได้นะคะแม่แม่จ๋า <laughs> เราก็ยังหุ่นอยู่คือเก่านะคะ <laughs> คลิปนี้แม่ควานนะคะ ขออนุญาตจบคลิปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะแม่แม่จ๋าขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีแห้งๆแน่ สวัสดีสวยๆ ค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านจ้ะ กับบรรยากาศโอ้ยท้องฟ้าสวยอยู่เนาะค่ะเนาะ